รองศาสตราจารย์ ดร.ดวงพร ภู่ผกา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์ ร่วมประชุมกับนายกลยุทธ ฉายแสง นายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา เพื่อหารือเตรียมการจัดงานเทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรม ความรัก ความสุข Chachoengsao Happiness and Wealthy Carnival ความมั่งคั่ง Smart City from Learning City เทศกาลฉะเชิงเทราเมืองแห่งการเรียนรู้สู่เมืองแห่งอัจฉริยะของคนทุกช่วงวัย ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-17 กันยายน 2566 ณ บริเวณถนนมรุพงษ์ ตรงข้ามโรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา